สวัสดีครับ ปกเทียนชัย channel นะครับ วันนี้ก็ทริป หว่านแหนะครับ วันนี้ผมก็หว่านประมาณชั่วโมงนึงนะครับ บรรยากาศนะครับ หว่านชั่วโมงนั่น อยากลองหว่านนะครับ นึกหว่านโอ้หว่านแตกนะครับ บรรยากาศโดยรอบไปนะครับ มาดูนะครับ วันนี้ผมได้อะไรมั่งนะครับ นั่นนะผลจากหว่านแหนะครับ เมื่อกี้ผมหว่านนะครับ อยากลองนะครับนั่นนะครับ มาดูนะครับ ผมได้อะไรมั่งนะครับ มาเลยนะครับ
ก็อันนี้มันเป็นอะไรเขาพาเที่ยว
นี่นะครับ เราได้วันนี้นะครับ
ก็ จะทำให้น่ากิน
ชมกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับช็อตเด็ดนะครับ
สตอรี่
ได้กุ้งหนึ่งตัวนะครับ ยังไม่ตายนะครับเพิ่งได้เมื่อกี้นี่นะครับ แล้วก็เป็นปูนะครับ นี่นะครับ ปูนะครับ อันนี้ก็ ไม่ทันตายนะครับ คล้ายๆปลาไอ้นั่นนะครับ เหมือนปลาขยงนะครับผักขวดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ตายนะครับ นี่ครับปลาทรายนะครับ ปลาทรายตัวใหญ่มากนะครับ ประมาณ เกือบ2 นิ้วนะนิ้วนึงนะครับปลาทรายนะครับ ปลาโดยรวมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กระบอกยักษ์นะครับ นี่นะครับ กระบอกประมาณสัก2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ในปูนี่จะได้เยอะหน่อยนะครับ ปูนะครับ คลิปนี้ก็ มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ หลังจากที่ว่าผมลงคลิปไปแล้วเมื่อกี้ได้นิดหน่อยนะครับ นี่ก็ไปหว่านนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ
แสดงว่าตัวนี้ปรากฏว่า เดี๋ยวปูจะร่วง
ครับนี่นะครับ ผมจะแคปหน้าจอไว้นะครับเอาการสวยงามนะ กุ้งนะครับ <laughs> ตอนนี้ปูหนีบกุ้งนะครับนี่ครับไม่ยอมปล่อยเลยนะครับ รักกันมากนะครับ นี่ก็ปลากระบอกนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับผลงานผมนะครับ วันนี้นะครับ
อย่าบอกคนเดียวเลย
สองคนนะครับสองคนนะครับ
เออ
กับมือโปรที่ถ่ายดูเมื่อกี้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นนะครับจะวางรวมนะครับ นี่ปูก็รักกันมากนะครับเนี่ย นี่ติดเลยครับนี่ปลากระบอกนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ พอทอดนะครับ นี่ปลานี่ปวดปักปวดนะครับ นี่นะครับนี่ตัวสวยนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับปลานะครับได้เยอะ ปลาอยู่ข้างล่างนะครับ กุ้งนะครับ หนีบกันอยู่เลยนะนี่กับปูนะ <laughs> ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับ อันนี้แหมันจะใช้ก็เป็นแหที่นะครับ แหที่มากๆเลยนะครับ ลุงให้มานะครับ ลุงให้มาลุงเสียไปแล้วนะครับ ลุงให้มานะครับ ผืนสุดท้ายของแกเลยนะครับที่ให้มาเนี่ยนะ สระนี้
ได้หยังแนววัน
นี่ครับ พอได้กินอยู่ มาเล่นๆอะไรปูเขาเรียก
ก็คลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่รู้เขาเรียกปูอะไรจักจั่น
ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ นี่นะครับ
เรียกปูจักจั่น
มันร้องเหมือนจักจั่นใช่ไหม
มันแจ๊กแจ๊กแจ๊กร้องอย่างเงี้ย
ครับ นี่ครับแหทีนะครับ ไม่ใช่แหเอ็นนะครับ โอเคนะครับ
3 ผืน 100เอาขายอยู่
คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ